สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดกันดีกว่านะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของช่องเราเลยแล้วเนาะแต่ในวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับโรนัลโดนะครับแต่เราจะพูดถึงเรื่องแย่ๆที่โรนัลโดเนี่ยได้เคยถูกทำมานะครับผมที่แมนยูนั่นเองเฮ้ย มีคนเกลียดโรนัลโดเต็มแมนยูเลยอย่างนั้นเหรอ แต่พอเรามาลองดูเนี่ย มีแต่แฟนๆรักโรนัลโดไม่ใช่หรือไงกัน นักเตะทุกคนเนี่ยโอ้โห ต่างยกย่องโรนัลโดเป็นตำนานกันหมดเลยทำไมเราถึงบอกว่ามีคนเกลียดโรนัลโดล่ะ จริงๆก็มีคนเกลียดโรนัลโดเนี่ยอยู่หลายเวลานะครับผมในแมนยูหรือแม้แต่ทั้งอังกฤษเองก็ตามนะครับผม แต่เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะจงกันในช่วงเวลาหนึ่งกันก่อนละกันนะครับ ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับผมก็คือเรื่องราวในตอนที่โรนัลโดเนี่ยเพิ่งมาแมนยูนั่นเองครับ เรียกได้ว่าถ้าเป็นนักเตะคนอื่นนะอาจจะถอดใจย้ายออกไปแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นเวลาที่ยากลำบากมากๆจริงๆ เป็นผมผมก็คงย้ายออกไปแล้วล่ะ โดนทั้งโดนหมั่นไส้นะครับผมถูกแกล้งนะครับผมถูกล้อโดนทุกอย่างครับ แต่ทำไมกันเรื่องราวนี้มันถึงเกิดขึ้นได้นักเตะใหม่มาเนี่ยเราก็ควรจะอ้าแขนรับอย่างอบอุ่น เฮ้ยเรามาช่วยกันเตะให้ทีมดีขึ้นดีกว่า แต่ทำไมการต้อนรับของโรนัลโดที่แมนยูเนี่ยถึงห่วยแตกและแย่มากๆเลยครับมาเรามาฟังเหตุผลกัน ในตอนที่โรนัลโดเนี่ยไปแมนยูนะครับผมอายุเพียง สิบแปด ปีเท่านั้นครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมตัวของโรนัลโดเองก็เป็นนักเตะที่ no name มาถูกป่ะก็เป็นแค่โอ้ยดาวรุ่งคนนึงอะนะ ก็มากันแบบว่าอ่ะดาวรุ่งนี่หว่า ไม่เป็นซูเปอร์สตาร์อะไรทุกคนก็อาจเฉยๆนะครับผม แต่อย่างที่เรารู้กันเนี่ยโอ้โหนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้โรนัลโดเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนไปเลยครับ เขาเชื่อมาเสมอ เขามั่นใจมากๆ เขานี่แหละคือนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกครับ มีบทให้สัมภาษณ์ด้วยนะที่แบบว่า เฮ้ยโรนัลโดคุณคิดว่าใครเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกกัน โรนัลโดก็บอกว่าผมเอง ทุกคนก็ขำกันหมดเลยนะครับผม อันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างครับ แต่เรียกได้ว่าในตอนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยโรนัลโดก็อยู่แมนยูมานาน จนกลายเป็นที่ยอมรับไปแล้วนะ แต่ในตอนที่มาถึงเนี่ยท่านผู้ชมคิดดูดิเด็กอายุ สิบแปด ตัวก้างๆเก่งๆทำอะไรไม่ค่อยจะได้ด้วยนะครับผมแถมพูดอังกฤษก็ไม่ชัดอีกพูดก็ไม่ค่อยได้ โอ้โห ท่านผู้ชมคิดดูว่าถ้ามีเด็กอย่างนั้นมามันจะโดนล้อไหมล่ะ โดนสิครับผมมั่นใจในตัวเองมากๆเนี่ย ทุกคนก็งงว่ามึงเอาความมั่นใจนี้มาจากไหนกันวะ เรียกได้ว่าคือแบบในนักเตะรุ่นเด็กๆเนี่ยยังไม่กล้าจะสบตานักเตะระดับตำนานเลย แล้วแมนยูในตอนนั้นน่ะก็มีทั้งไรอันกิกนะครับผมมีรอยคีนมีพอลสโคมีเต็มไปหมดเลยนะครับผมตัวเก่งๆตัวเก่าๆตัวเทพๆเนี่ยโรนัลโดก็ไม่สนใจครับกูมั่นใจอ่ะกูก็เดินมาแบบเท่ๆเลย ซึ่งนอกจากประเด็นเท่ๆที่ทำให้คนเนี่ยโอ้ยหมั่นไส้แล้วไอ้นี่มันมั่นใจมั่นอกมั่นหน้าเกินหน้าเกินตามากๆอันนี้หนึ่งละคนหมั่นไส้กันทั้งแมนยูเลยสองนะครับผมโรนัลโดเนี่ยโอ้ยแต่งตัวเวอร์วังอลังการนะ คนอื่นเขาก็แต่งชุดไพรเวทธรรมดามาซ้อมครับคือ ในทุกวันนี้เราจะเห็นนักบอลขับรถสปอร์ตแต่งตัวเท่ๆมาถูกไหมแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยนักฟุตบอลก็จะแต่งตัวธรรมดากันมาซ้อมนะไม่ค่อยมีใครแต่งจัดเต็มหรอกอาจจะมีรถมาบ้างแบบรถสปงสปอร์ตอะไรก็ตามแต่แต่ท่านผู้ชมลองนึกดูนั่นคือสมัยปัจจุบันแต่ลองย้อนกลับไปสมัยโรนัลโดครับในตอนนั้นเองเนี่ยก็มีการขับรถสปอร์ตอะไรมาอย่างเงี้ยมีละแต่น้อยกว่าสมัยนี้มากนะครับผมก็เรียกได้ว่าคือนักฟุตบอลเนี่ยเขาก็จะแต่งตัวธรรมดากันแต่มีโรนัลโดเนี่ยโอ้ยก็แต่งตัวกางเกงรัดติ้วกางเกงขาดงขาเดฟแฟชั่นยุคนั้นมาเลยครับทุกคนก็แบบหมั่นไส้อะคือแบบนอกจากมึงมั่นหน้ามั่นตาแล้วยังแต่งตัวเกินหน้าเกินตาคนอื่นเขาอีกก็มีการแซวด้วยนะคือปกติสมัยก่อนในยุคนั้นเนี่ยคนปกติเขาก็จะใส่กระบอกเล็กกันครับไอโรนัลโดก็เดฟมาเลยก็แบบเฮ้ยไอกางเกงมึงเนี่ยมีที่ว่างให้อากาศหายใจมั่งไหมเนี่ยก็โดนล้อโดนล้อใหญ่ครับซึ่งแน่นอนล่ะเพื่อนๆในทีมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่รุ่นเล็กเนี่ยก็แบบชอบใจอ่ะมีเด็กใหม่มาให้แกล้งถูกปะแล้วโรนัลโดเนี่ยนะครับผมด้วยความที่เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากเนี่ยยิ่งแกล้งก็เหมือนยิ่งยุโอ้ยยิ่งโกรธเลยเล่นไปตามน้ำเล่นไปกับเกมด้วยนะครับผมเพื่อนร่วมทีมก็มาให้สัมภาษณ์ด้วยซ้ำไปว่าเออคือถ้าแกล้งแล้วแบบโรนัลโดเฉยๆไม่สนใจเนี่ยก็คงจะเลิกแกล้งกันไปแล้วแต่อันนี้กลายเป็นว่าโอ้ยยิ่งแกล้งเนี่ยโรนัลโดยิ่งโกรธนะครับผมยิ่งโมโหยิ่งหงุดหงิดก็เรียกได้ว่ายิ่งสนุกปากยิ่งสนุกใจนะครับผมก็แกล้งกันแกล้งกันไปเรื่อยๆครับนอกจากล้อเรื่องอาแต่งตัวหมั่นไส้แล้วเวลาไปเล่นลิงชิงบอลเนี่ยในแมนยูในยุคนั้นนะครับผมก็จะแบ่งวงเล่นลิงกันก็คือมีวงตัวจริงกับวงตัวสำรองนะครับผมก็เล่นกันไปครับลิงชิงบอลซึ่งโรนัลโดในตอนแรกก็แน่นอนละเริ่มจากวงตัวสำรองอยู่แล้วพอมาวงตัวจริงเนี่ยโอ้ยก็ไม่มีใครชอบเลยครับผมก็แกล้งโรนัลโดกันใหญ่เลยนะครับก็เรียกได้ว่าก็จะพยายามส่งบอลเนี่ยให้เสียนะเวลาส่งไปที่โดทำให้โดเนี่ยต้องจ่ายบอลพลาดออกมาแล้วโดเองเนี่ยก็จะต้องเป็นลิงใหม่ไปเรื่อยๆครับผมเวลาโดที่อ่ะกลับมาได้และแย่งบอลกลับมาก็จะพยายามจ่ายไปให้โดแบบยัดๆแรงๆอ่ะให้มันเสียบอลนะครับผมสุดท้ายโรนัลโดก็กลายเป็นลิงใหม่ก็เป็นลิงอยู่อย่างนั้นแหละเรื่อยๆนะครับผมก็เล่นกันสนุกใจเลยนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยโอ้ยกลายเป็นว่าโรนัลโดมันทนได้อะมันแบบโอ้โหเหมือนเหล็กที่ถูกตีเรื่อยๆตีเรื่อยๆอ่ะมันกลายเป็นเหล็กที่แข็งแกร่งนะครับผมสิ่งสิ่งนั้นที่มันดูจะเป็นแบบโอ้ยการบูลลี่การแกล้งการหมั่นไส้เนี่ยมันได้กลับกลายนะครับผมเป็นสิ่งที่หล่อหลอมโรนัลโดให้กลายเป็นสุดยอดผู้เล่นขึ้นมานะครับผมจนสุดท้ายเนี่ยเวลาผ่านไปสิบแปดเดือนนะสิบแปดเดือนที่เป็นเหมือนนรกของโรนัลโดก็เริ่มจะเห็นแสงสว่างมากขึ้นแล้วเพราะว่าผู้เล่นในทีมเนี่ยก็เริ่มที่จะยอมรับในตัวของโรนัลโดมากขึ้นนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่โรนัลโดนะครับผมมีชีวิตเหมือนตกนรกเลยนะครับผมในช่วงแรกที่มาถึงแมนยูเรียกได้ว่าในช่วงนั้นนะครับผมทุกคนก็หมั่นไส้โดกันหมดนะครับแต่พอพิสูจน์ฝีมือแล้วว่าไอเนี่ยมันของจริงอะมันแบบโอ้โห ศรัทธาของมันความเชื่อของมันเนี่ยขยับเขยื้อนไม่ได้เลยนะมันตั้งมั่นมากๆว่ามันคือคนที่เก่งที่สุดเนี่ยแล้วมันจะฝึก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 ไปเรื่อยก็ทุกคนก็เห็นกันกระจ่างแจ้งอะว่ามันคือของจริงนะครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวของโรนัลโดนั่นเองปัจจุบันนี้นะครับผมแฟนแมนยูทุกคนก็คงรักโรนัลโดอะอยากให้โรนัลโดกลับมานี่คือตำนานของสโมสรครับก็เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆนะครับผมกับเรื่องราวของชายคนนี้ยังไงก็หวังว่าเรื่องราวของชายคนนี้เนี่ยจะเป็นกำลังใจนะครับผมให้กับท่านผู้ชมต่อไปกระผมก็จะดีใจมากๆเลยตัวของผมเองนะครับผมมีหน้าที่ในการถ่ายทอดเรื่องราวนี้ให้กับทุกคนฟังยังไงก็ฝากเรื่องราวนี้เอาไว้ด้วยวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงในวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ